สวัสดีตอนแลงๆจ้าพี่น้อง ยายเอ๋พาหมู่พี่น้องออกมาหน้าบ้านจ้ะ ยายเอ๋ว่าสิมาอั่นติดอั่น ติดไฟกระพริบแหมพี่น้องใส่อั่นงานปีใหม่นี่แหมจ้ะใส่คริสต์มาสแล้วก็งานปีใหม่จ้ะนี่ยายเอ๋ว่าสิเอาใส่อั่นต้นชมพู่จ้ะพี่น้องยายเอ๋ไปซื้อมามื้อนี้เนาะอั่นยายเอ๋ไปรับลูกสาว อั่นลูกสาวยายเอ๋เพิ่นปิดช่วงปีใหม่ก็เลยไปรับเพิ่นแล้วก็เลยไปแวะซื้อจ้ะพี่น้องแล้วยายเอ๋สิอั่นเอามาติดใส่ต้นชมพู่จ้ะ นี่จ้าพี่น้อง ไฟกระพริบยายเอ๋เป็นแบบโซลาร์เซลล์จ้ะยายเอ๋ไปซื้อมา ร้อยหนึ่งจ้ะพี่น้องแต่ว่ายายเอ๋บ่รู้ว่ามันสิใช้งานได้จริงบ่เนาะตอนยายเอ๋ไปซื้ออยู่ร้านเขาเจ้าก็อั่นทดสอบให้เบิ่งอยู่ล่ะพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยว่าสิพิจารณาอยู่นี่ล่ะว่าสิติดใส่อันใดมันยาวอยู่เดะพี่น้องพู้นน่ะ สิบ่สี่ห้าเมตรได้อยู่บ่ ยายเอ๋ว่าสิอั่นติดใส่ต้นชมพู่ ไปหาต้นบักม่วงแหมพี่น้อง ลูกสาวยายเอ๋เพิ่นก็ว่าติดใส่ต้นบักม่วงนั่นล่ะ เว้าแล้วยายเอ๋ก็สิมาดำเนินการก่อนพี่น้องโอ้ยบักม่วง บักม่วงใกล้พอได้กินแล้วจ้าเบิ่ง นั่น หน่วยใหญ่แล้วใกล้สิพอได้กินส้มแล้ว เว้าแล้วก็สิอั่น ติดไฟก่อนดอกพี่น้องมันสิค่ำก่อน ยามเอาลงมันสิเอาลงได้บ่ <laughs> ยามเอาลงมันสิเอาลงได้ <laughs> เอาใส่แต่ต้นนี้พอเนาะลูก เออเป็นปุ่มสวยกว่า เออเขาเจ้ามันมี ว่า เอาไว้นี่บ่ยามกลางวันมันสิ เป็นแบบ ยายเอ๋กะอั่น ติดอั่นไฟกระพริบเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ใส่ตั้งแต่ต้นชมพู่จ้ะ อ้อมมาตั้งแต่พู้นล่ะพี่น้อง อ้อมมาตั้งแต่ฝั่งพู้น อั่นอ้อมมาฝั่งข้างหน้า เดี๋ยวต้องรอให้อั่น ต้องรอให้เพิ่นอั่น อิหยังเกาะแสงเพิ่นเบิดก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ายายเอ๋ใช้แบบอั่นแสงโซลาร์เซลล์จ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนว่ามันสิอันนี้บ่ หนูลองเอามือไปอั่นปิด เอามือปิด ปิดอั่นแผงมันน่ะ อ้าว อั่นหนูเปิดก็ดู มันมีตัวเปิดอยู่ข้างหลัง เออ ติดบ่น้อบาด ติดบ่ เอ้า ตอนเขาเจ้าเฮ็ดให้แม่เบิ่งเขาเจ้าคือว่ามันติดอยู่ เอามืองุ้มมันกันน่ะ นั่นนั่นนั่นติดอยู่ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เออ แต่ว่าตอนนี้ติดอยู่ติดอยู่ ตอนนี้มันทันได้มืด มันก็เลยบ่ทันได้เห็นความแตกต่างปานใดจ้ะ เราต้องเราต้องเอาลงมาบ่ฮึลูก เอาเอาออกมาจากในพุ่มบ่ฮึ มันมันมันโชว์ให้มันโชว์เนาะ อื้อ นี่แหมจั่งซี้บ่ อือ อันนี้มันอยู่ในโพดเนาะ ต้องให้มันอั่นลงมาแหน่จักหน่อย อื้อ อั่นตอนไปซื้อพี่น้อง เขาเจ้าว่ามันอั่นกระพริบได้ทั้งหมดแปดแบบพู้นเดะจ้ะ ยายเอ๋ซื้อมาอั่น ซื้อมาไอ้อิหยังเกาะเขาเอิ้นสายหนึ่งเส้นหนึ่ง อื้อ ร้อยบาท ไปหาถามอยู่อั่น มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็บ่มี ยายเอ๋ไปได้อยู่ร้านอั่นทุกอย่างยี่สิบบาทเดะนี่พี่น้องร้อยหนึ่ง ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวอั่นให้มันมืดกว่านี้เดี๋ยวยายเอ๋พามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะ อีตะเว็นตกดินแล้วจ้าพี่น้อง ไฟอั่นกระพริบ ยายเอ๋ก็เริ่มทำงานแล้วจ้ะ งามอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สมร้อยหนึ่งอยู่ดอก เอ้า มันคือบ่กระพริบนะลูก หรือว่ามันแล้วแต่ช่วง
แล้วแต่ช่วง
เออ ว่างหั้นกระพริบอยู่เดะพี่น้อง นั่นกระพริบแล้ว เออ งามอยู่งามอยู่ เออ งามงามงาม พอได้ประดับประดานำเพิ่น
Merry Christmas.
<laughs> มันเป็นแบบโซลาร์เซลล์จ้ะพี่น้อง เป็นแบบโซลาร์เซลล์ไอ้ อันเราอั่นตั้งใส่อั่นอีตะเว็นเลยจ้ะ ให้มันเพิ่นให้เพิ่นได้รับแสงแดดเนาะ อันนี้ก็ทำงานญ้อนแสงอั่นอีตะเว็นนั่นล่ะจ้ะ งามดีจ้ะพี่น้อง Merry Christmas จ้า มื้อนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง Merry Christmas ทุกๆคนจ้า